มือทำรวยวันนี้ตักกี้พาคุณผู้ชมมาพบกับไอเดียสร้างสรรค์จากงานพลาสติก ในรูปแบบของใช้ที่มีดีไซน์สวยเก๋ เมื่อไม่ได้ใช้งานก็สามารถเป็นของตกแต่งบ้านได้แบบเจิดๆกันเลยทีเดียว เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ น่ารักจังเลย โว้ว ที่เกาหลังปะเนี่ยกำลังคันหลังอยู่พอดีเลย
อ๋อ
ใช่ไหม
ครับจะใช้เกาหลังก็ได้นะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วไว้ใช้ในห้องน้ำครับ
อุ้ยตาย เอาไว้ใช้ในห้องน้ำเหรอคะ
ครับ
ตะเกียบมาเกาหลังแล้วอะ
อ๋อยังไม่มีคนเอาไว้ใช้
โอ้รอดตาย สวัสดีค่ะโอ้
สวัสดีครับ
อันนี้นี่เห็นแบบเป็นคอนเซปต์มากๆเลยดูเก๋ไก๋มากๆ ดูสร้างสรรค์มาก อันนี้นี่คือเป็นแบรนด์อะไรคะ
ครับ ควอลี่ครับ
ควอลี่
ครับเป็นแบรนด์ควอลี่ทางร้านเลย ฮะ
แล้วจุดเริ่มต้นของควอลี่นี่คือมันมีที่มาที่ไปยังไงคะ
จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นธุรกิจครอบครัวเมื่อก่อนเนี้ยเป็นโรงงานรับจ้างผลิตนะครับผลิตชิ้นส่วนพลาสติกเนี่ยแหละ
ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็คิดกันว่าเราอยากจะมีสินค้าของตัวเองผมเป็นคนที่ออกแบบได้น้องชายเป็นคนที่ขายได้
ค่ะ
ทีนี้เราก็เริ่มสร้างแบรนด์ของเราเองขึ้นมา
ควอลี่ผลิตภัณฑ์รักโลก ผลิตจากพลาสติกเกรด A ข้อดีของพลาสติกเกรด A คือ สามารถใช้งานได้นาน และมีความทนทานไม่ทำร้ายโลก สามารถนำกลับไปรีไซเคิลได้ 100% โดยไม่เหลือทิ้งเป็นขยะ
ยกตัวอย่างตัวใกล้ๆก่อนละกัน
ค่ะ อันนี้ตัวนี้เลยใช่ไหมคะ
อันนี้ลูกใหญ่เนี่ยคงไม่ได้เป็นแปรงขัดอันใหญ่ละนะฮะ
มันคือ
อันนี้จะเป็นถังขยะนะครับ
อ๋อ
จะเป็นถังขยะที่เราสามารถที่จะ บีบอัดขยะที่อยู่ข้างในได้นะครับให้ถังเนี่ยใช้งานได้นานขึ้น
ค่ะ
แล้วตัวก้านเองเนี่ยจะเป็นตัวบอกปริมาณขยะที่อยู่ภายในนะครับว่าเต็มหรือยัง
อ๋อ ค่ะ
ก็ช่วยให้เราสะดวกนะฮะ
อ๋อ แล้วก็แบบถ้าเกิดว่ามองดูภายนอกเนี่ยอาจจะดูเหมือนเป็นของตกแต่งบ้าน
ใช่
เก๋ๆเนาะ แต่ว่าจริงๆก็คือถังขยะ
ลองทายดูก่อนดีไหมฮะ
เหมือนที่ตะกี้เคยเห็นเนี่ยเป็นแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเหมือนแบบใส่ทรายใส่อะไรเป็นของตกแต่งบ้าน
มันคอนเซปต์มันก็คล้ายๆแบบนั้นนะครับ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วก็คือใช้บนโต๊ะอาหาร
จริงเหรอ
ครับของที่ใส่อยู่ในนี้เนี่ยเป็นเครื่องปรุงครับ ก็ชื่อว่าเครื่องที่ใส่เครื่องปรุงสี่ฤดูนะครับ
อืม
ก็เนี่ยเรียงไปเลยเนี่ย Spring Summer Autumn Winter นะครับข้างในก็จะเป็นเครื่องปรุงเป็นออริกาโนเป็น
ค่ะ
พริกไทยแบบนี้ครับนี่พริกก็เป็นเหมือนใบไม้ร่วงใบไม้แห้งใช่ไหมครับแล้วก็อันนี้ก็อาจจะเป็น เกลือหรือน้ำตาลนะฮะดูเป็นหิมะ
ค่ะ
ก็จะเป็นพวงกุญแจนะครับ พวงกุญแจรูปนกนะฮะนี่อยู่ที่บ้าน
ค่ะ
เราก็หยิบมาตัว สมมุติว่าเราแขวนไว้ที่บ้านใช่ไหมครับ
ค่ะ
ที่บ้านเนี่ยเราก็อาจจะมีคนหลายๆคนนะฮะเราก็จะรู้ว่าเวลาเราออกจากบ้านเราหยิบออกไป
อือหือ
ก็ใครอยู่ใครไม่อยู่ใช่ไหมฮะ
อ๋อเหมือนนกออกจากรัง
ใช่ และตัวนกเนี่ยก็ ทำหน้าที่เป็นนกหวีดได้ด้วย นะครับ
ค่ะ
สามารถที่จะช่วยอย่างคุณผู้หญิงเนี่ยอาจจะ ช่วยในเรื่องความปลอดภัยสมมุติบ้านใครเปลี่ยวอะไรอย่างเงี้ยเราพกไป
อืม ค่ะ
อย่างตัวนี้
ค่ะ
นะครับก็เป็นของใช้ในชีวิตประจำวันทั่วไป
อันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ฮะลองหยิบขึ้นมาดูครับ
อ่าเป็นแก้ว
อันนี้จะเป็นดูผิวเผินอย่างนี้ก็เหมือนที่เก็บแปรงแต่ว่าด้านนี้จะเป็นแก้ว
ค่ะ
สำหรับบ้วนปากแปรงฟันนะครับ
อ๋อ
ทีนี้ความพิเศษของมันคืออะไร เราออกแบบให้มันมีความ เป็นเฉพาะตัวสำหรับฟังก์ชันที่เราคิดนะครับ
ค่ะ
คือถ้าเกิดว่า เราคิดว่าเอาแก้วที่บ้านมาใส่แปรงแบบนี้ก็ได้
ค่ะ
จริงๆแล้ว แก้วที่บ้านถ้าเราใส่แบบนี้เนี่ยน้ำที่เหลือจากแปรงสีฟันจะเข้าไปในนี้และแก้วเองก็จะไม่ได้แห้งด้วย
อ๋อ ค่ะ
เพราะเวลาใช้เสร็จเราอยากให้แก้วแห้งใช่ไหมครับเราก็คว่ำใช่ไหมครับแต่เวลาคว่ำเนี่ยก็เกิดความอับชื้นอีกข้างในเราก็เลยดีไซน์ให้ปากแก้วเนี่ยโค้งเพื่อที่จะยกตัวขึ้นนะครับ
ใช่ อืม อ๋อไม่ติดกับตัวพื้นนั่นเอง
ใช่ อากาศก็จะเข้าไปโฟลว์ทำให้แก้วแห้งเร็วและที่สำคัญด้านนี้เป็นด้านที่จะโดนปากเรา
ค่ะ
เขาก็จะไม่สัมผัสกับพื้นโต๊ะ นะครับ
อืม
ทำให้รู้สึกว่าสะอาด
ปัจจุบันควอลี่มีขายที่ต่างประเทศมากกว่า 50 ประเทศทั่วโลก ส่วนในไทย ร้านควอลี่จะอยู่ที่เอเชียทีค ลอฟ สยามดิสคัฟเวอรี่ พาราไดซ์พาร์ค เซน และเซ็นทรัลเวิลด์ เรียกได้ว่านะคะคุณผู้ชมคะควอลี่นะคะเป็นสินค้าของใช้ที่สามารถนำมาตกแต่งบ้านได้ทำให้บ้านของคุณนั้นดูมีสีสันมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ใจมากๆนะคะ
ครับ
ที่วันนี้เนี่ยให้เราได้มาดูสินค้าดีๆ เจ๋งๆ แบบนี้นั่นเองค่ะสำหรับในสัปดาห์นี้นะคะตักกี้ก็หมดเวลาแล้วเจอกันใหม่ได้ในสัปดาห์หน้านะคะ ตอนนี้ตักกี้และพี่ใจต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ